ฮัลโหลครับพี่เพชรผมมีเรื่องจะรบกวนพี่หน่อยครับพอดีว่าพ่อผมป่วยเข้าโรงพยาบาลอะเงินผมไม่พอจ่ายค่ารักษา ผมขอยืมพี่ไปก่อนได้ไหมครับ มันจะขาดอีกหนึ่งหมื่นอะ ถ้าเงินเดือนผมออกผมจะรีบคืนพี่เลยนะครับ
อ๋อได้ดิถ้างั้นเดี๋ยวคอมเอาส่งเลขบัญชีมาให้พี่นะเดี๋ยวพี่โอนเงินไปให้
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เพชร
ครับ ฮัลโหลนาจ๋าน้องสาว คือพอดีพี่มีเรื่องที่ต้องรีบใช้เงินนะจ๊ะแล้วเงินพี่มันขาดไปสองพันบาทอะพี่ขอยืมนาก่อนได้ไหมถ้าเดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวพี่โอนคืนให้เลย
ได้สิคะพี่เพชร พี่เพชรส่งเลขบัญชีมาเลยนะคะ เดี๋ยวหนูโอนให้
จริงเหรอจ๊ะขอบคุณมากนะดาขอบคุณจ้ะ จ้า ฮัลโหลคอมเออพี่โอนเงินไปให้แกแล้วเนยหมื่นหนึ่ง คือความจริงพอดีเงินพี่ก็ไม่พอหรอกแต่พี่ก็ไปไล่ขอยืมคนอื่นมาให้อะยังไงก็รีบเอาเงินตรงเนี้ยไปรักษาพ่อนะ ขอให้พ่อหายไวๆ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เพชร ต้องรีบถอนทุนคืนหน่อยละเมื่อคืนเสียไปเยอะ <laughs> นี่ เติมเท่าไหร่ดีเนี่ย เทหมดหน้าตักเลยแล้วกัน คู่นี้แหละคู่นี้แหละแมนยูเข้าแน่คืนนี้ <laughs> ไปไปเอาไปหมดเลยให้หมดใจให้หมดตัว
ฮัลโหลค่ะพี่เพชร พี่เพชร เงินที่พี่ยืมหนูไปสองพันอ่ะ พี่จะคืนเมื่อไหร่หรอ พอดีหนูจำเป็นต้องใช้เงินอ่ะ
เออพี่ต้องขอโทษจริงนะครับนาเดี๋ยวยังไงพี่จะรีบโอนคืนให้เร็วที่สุดนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่เพชร
เฮ้ยโอดาน่าโอดาน่า ทำกูเสียเลยเมื่อคืนเนี่ย
ฮัลโหลคอม
ฮัลโหลครับพี่เพชรผมว่าจะโทรหาพี่พอดีเลยอะครับพอผมยังรักษาไม่หายดีเลยอะครับ คือว่าเงินที่ผมยืมพี่อะผมขอเวลาอีกสักสองสามวันได้ไหมครับผมจะรีบหามาคืนให้ ผมหมุนเงินไม่ทันจริงๆอะพี่
เออพี่ก็ไม่ได้จะโทรมาทวงตังค์แกหรอกแค่จะโทรมาถามไถ่อะว่าคุณพ่อดีขึ้นบ้างหรือยังเพราะว่า เผื่อดีขึ้นแล้วพี่จะได้ไปเยี่ยม
เออพี่พี่ไม่ต้องมาก็ได้ครับ เออ แค่แค่พี่ให้ผมยืมเงินเนี่ยผมก็เกรงใจพี่มากพอแล้วครับ
งั้นเหรองั้น ขอให้พ่อหายไวๆแล้วกันนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่เพชร โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะครู เอาไงดีวะ จะไปหาเงินที่ไหนมาคืนพี่เพชรนี่วะเนี่ย บอลเมื่อคืนก็เสีย ใครดีวะ เออวะ ยืมพี่โอ๊ตก็ได้นี่หว่า ฮัลโหลครับพี่โอ๊ต ผมขอรบกวนพี่หน่อยได้ไหมครับ คือว่าพ่อผมป่วยเข้าโรงพยาบาลอ่ะผมขอยืมเงินพี่สักหนึ่งหมื่นได้ไหมครับถ้าเงินเดือนผมออกแล้วเนี่ยผมจะรีบคืนเลยนะครับ
เออพอดีเงินที่ตัวพี่ไม่มีแล้วว่ะพี่เพิ่งให้ดาวไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ดูให้แล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่โอ๊ตผมรบกวนหน่อยนะครับพี่
ใครโทรมาพี่โอ๊ต
ไอ้คอม มันโทรมายืมเงินพี่หมื่นนึง แต่พี่ไม่ได้ให้มันหรอกพี่บอกว่าพี่เอาเงินให้ดาวไปหมดแล้ว
ว่าแต่ไอคอมมันจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะอะพี่
มันบอกว่า พ่อมันเข้าโรงพยาบาล
แต่เมื่อวานที่เรากลับบ้านนอกอะหนูก็ยังเห็นพ่อมันออกไปทำสวนอยู่เลยนะแล้วพ่อมันจะไปเข้าโรงพยาบาลตอนไหนอะ
ก็พ่อมันไม่ได้เข้าโรงพยาบาลไง ไอ้นี่เนี่ยมันรู้มากหัวหมอหน้าด้าน พี่ว่านะ มันต้องเล่นพนันออนไลน์เสีย แล้วก็ คงจะไล่โทรยืมเงินคนนู้นคนนี้ไปทั่วแหละ แต่พี่ก็บอกมันไปแล้วว่าพี่ไม่มีพี่ให้ดาวไปหมด
ดีแล้วพี่คนแบบเนี้ยไม่ต้องไปให้มันยืมหรอก
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ คุณเพชรสวัสดิ์ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่าบ้านของคุณถึงกำหนดจ่ายแล้วนะคะ กรุณาจ่ายให้ตรงเวลาด้วยค่ะ
ครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะรีบหาเงินไปจ่ายให้เร็วที่สุดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ คอม เงินที่แกยืมพี่ไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืน คือตอนเนี้ย ค่าบ้านเขาโทรมาทวงเงินจากพี่แล้วอ่ะพี่ยังไม่มีเงินจ่ายให้เขาเลยอ่ะ รีบๆคืนพี่นะ
โทรมาทำไมนักหนาวะ
คอม คือแกเป็นอะไรเนี่ยโทรไปแกไม่รับไลน์แกก็ไม่อ่านเมื่อไหร่แกจะคืนเงินฉันเนี่ยถ้าแกไม่รีบคืนอ่ะฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อแกแล้วนะ คอม คือแกเป็นอะไรเนี่ยโทรไปแกก็ไม่รับไลน์แกก็ไม่อ่าน เมื่อไหร่แกจะคืนเงินฉันเนี่ยถ้าแกไม่รีบคืนเนี่ยฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อแกแล้วนะ
เฮ้ย จะเอาเรื่องพวกนี้มาบอกพ่อกูเลยเหรอวะ
ฮัลโหลคอม
ฮัลโหลพี่เพชร พี่เป็นอะไรของพี่วะ เรื่องของผมกับพี่ พี่เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อผมเลยเหรอ เงินแค่หมื่นเดียวพี่เป็นอะไรของพี่วะถ้าพี่ยังเป็นแบบนี้นะ พี่เลิกคบกับผมไปเลยดีกว่า ถ้าพี่กล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อผม เงินหมื่นหนึ่งของพี่อย่าหวังว่าจะได้คืนเลย
เฮ้ยเฮ้ยคอมคอมฮัลโหลคอม งี้ก็ได้เหรอวะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ของแท้เลยนะเนี่ย รู้งี้ ไม่น่าให้มันยืมเงินแต่แรกเลย สวัสดีครับพี่โอ๊ต
สวัสดีค่ะพี่เพชร
สวัสดีจ้ะ
น่าเครียดมาแบบเนี้ย ไอ้คอมมันยังไม่คืนเงินแกใช่ไหม
เฮ้ยพี่ ใช่ครับแต่ พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ไอ้คอมมันโทรมายืมเงินพี่เมื่อวานเนี่ยหมื่นนึง แต่พี่ก็ไม่ได้ให้มันหรอก
ดีแล้วพี่ พี่โอ๊ตผมพูดจริงนะคือตอนนี้ผมเครียดมากเลยอ่ะคือ เงินจะไปจ่ายค่าบ้านงวดนี้ผมยังไม่มีเลยแล้วเขาก็ทวงผมแล้วด้วยอ่ะ ผมพูดจริงนะพี่โอ๊ตผมโทรไปทวงเงินมันอ่ะจนผมเนี่ยอายไปหมดแล้วพี่ รู้แบบนี้นะไม่ให้มันยืมแต่แรกก็ดี
คนหน้าด้านอย่างไอ้คอมเนี่ยนะ มันต้องสั่งสอนซะให้เข็ด พี่ว่าพี่มีวิธีสั่งสอนมันว่ะ
ยังไงพี่
เออคอมแกจะยืมเงินพี่หมื่นหนึ่งใช่ไหม เออแต่พี่มีแต่เงินสดว่ะแกแวะมาเอาเองได้ป่ะ
ได้ครับพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวแกไปเจอพี่ที่ร้านท่าเรือซีฟู้ดแล้วกันนะ
ครับพี่เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ไปเพชร แกไปกับพี่
ครับ
ไป
สวัสดีครับพี่โอ๊ต
อ่ะคอมนั่งก่อนดิ
ไม่เป็นไรครับพี่พอดีผมรีบอะครับ ผมกะจะมาเอาเงินให้พี่แล้วก็รีบไปเลยครับ
เออคอมคือโทษทีว่ะ คือ พี่อะเตรียมเงินมาให้แกแล้วสามหมื่นแต่พอดีเมื่อกี้ ดาวเขาเพิ่งมาเอาเงินสดกับพี่ไปหมดเลยว่ะ
เฮ้ยพี่เล่นบ้าเนี่ยผมนั่งแท็กซี่มามาเสียตังค์เสียเวลาพี่
เออใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนคอม คือพี่รับปากแกว่าพี่จะช่วยแกพี่ก็ต้องช่วยดิ นะใจเย็นนั่งลงก่อน
ผมต้องขอโทษพี่โอ๊ตด้วยนะครับ ผมเป็นห่วงพ่อไปหน่อยอะพี่
เออไม่เป็นไรพี่เข้าใจ คืออย่างนี้คอม เอ่อวงเงินในบัตรเครดิตพี่อีกใบหนึ่งเนี่ยมันสามารถเบิกออกมาใช้ได้แสนหนึ่ง แต่ว่า พี่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าดอกเบี้ยล่วงหน้าให้เขาก่อนหนึ่งหมื่นบาท มันถึงจะสามารถเบิกวงเงินนี้มาใช้ได้อะแต่ว่าตอนเนี้ยเงินสดพี่ไม่มีเลยว่ะ แกคิดว่า จะทำไงดีวะ
เอองั้นเดี๋ยวผมโอนเงินให้พี่หมื่นหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
ดี
เดี๋ยวสแกนนะพี่ ผมโอนไปแล้วครับพี่
อืม ขอบใจมาก
เออ แล้วผมจะได้ตังค์เมื่อไหร่ครับพี่
คือรอเขาทำเรื่องประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ เดี๋ยวก็สามารถเบิกได้เลยแต่ระหว่างเนี้ยพี่ว่าเดี๋ยวเราสั่งอาหารมากินกันก่อนดีกว่าเนาะ
ครับพี่
ก็วันนี้แกอยากกินอะไรอยากกินดีๆแพงๆไงแกสั่งเต็มที่เลยเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงเอง
จริงเหรอพี่โอ๊ต งั้นผมไม่เกรงใจนะครับพี่ น้องครับสั่งอาหารนะครับ
เต็มที่เต็มที่ครับพี่อันนี้อร่อย เออคอมเดี๋ยวแกตามสบายก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ได้พี่
ตามสบายเลยไม่พอไม่อิ่มสั่งเพิ่มเต็มที่นะ
พี่
มาละ
หืม ของแพงของฟรีรสชาติมันดีจริงๆ
ดูดีเลย
บรรยากาศ
นั่นก็สวย เป็นไงบ้างครับพี่โอ๊ต
พี่ได้เงินมาละหมื่นนึง
จริงเหรอครับพี่
เดี๋ยวพี่รีบโอนให้ พี่โอนให้แกละ
ขอบคุณพี่โอ๊ตมากเลยนะครับ
เดี๋ยวใครดูนะ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆให้ดู
อ๋อ
ดูนู่น
ทำไมพี่โอ๊ตยังไม่มาวะ หายไปไหนเกือบชั่วโมงวะเนี่ย
ปล่อยมัน แล้วเดี๋ยวใครดูนะเดี๋ยวดูตอนจบ รับรอง หาแตก
เฮ้ย ทำไมไม่รับสายวะ
ค่าอาหารทั้งหมด สามพันแปดร้อยห้าสิบบาทครับ
พี่โอ๊ตพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย แล้วพี่โอนตังค์ให้ผมยังอ่ะ เขาไม่เช็คบิลผมสามพันแปดร้อยบาทผมไม่มีตังค์จ่ายเนี่ย
ไอ้คอม พ่อแกไม่ได้เข้าโรงพยาบาล แต่แกเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์หมด แล้วแกก็เที่ยวไปไล่ยืมเงินคนนั้นคนนี้ พอแกได้เงินเขาไป แกก็ไม่คืนเขา คนหน้าด้านอย่างแกเนี่ย มันต้องเจอแบบนี้แหละ
พี่โอ๊ต
ยังไงจะเอายังไง จะจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ยหรือมารอกินฟรี ยังไง
ไอ้คอม ร้านเนี่ยเป็นร้านเฮียเทพเพื่อนฉันเอง ยังไงก็ตามสบายนะ ไอ้น้องถ้าเกิดมันไม่มีตังค์จ่ายเนี่ยก็บอกเฮียเทพจัดการมันได้เลยนะ ไปก่อนนะไอ้คนหน้าด้าน
พี่เพชรพี่ช่วยผมด้วยพี่ พี่
ยังไง จะจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ย
พี่ขอโทษพี่เดี๋ยวผมหามาจ่ายพี่
ก็รีบๆหาเลยหาสิโทร
พี่ใจเย็นก่อนพี่ พี่พี่เดี๋ยวผมจะรีบพี่ โอ้พี่พี่พี่ใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมจะรีบหามาจ่ายพี่
คนให้ยืม โดนโกงเท่าไหร่ก็ไม่ตกอับ คนยืมแล้วไม่คืนชีวิตวิบัติไม่จบสิ้น เป็นหนี้อย่าเหนียว บาทเดียวก็คือกรรม
เฮ้ย กระเป๋าเงินฉันหายไปไหนอะ เฮ้ย นี่ คุณ คุณเห็นกระเป๋าเงินฉันตกอยู่แถวนี้ไหม
ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นได้ยังไง ฉันจำได้นะว่าก่อนที่ฉันจะเดินเข้ามาในร้านนี้อะ ฉันยังซื้อของอยู่เลย
คุณไปทำตกไว้ที่ไหนหรือเปล่าคะ
ทำตกเหรอ เป็นไปไม่ได้อะถ้าตกมันก็ต้องตกอยู่ในร้านนี้แหละ แต่ในร้านนี้ มันมีแค่คุณกับฉันนะ ถ้าคุณไม่เห็น แล้วกระเป๋าฉันจะหายไปได้ยังไงอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คุณนี่คุณจะทำอะไรคะนี่เป็นกระเป๋าฉันนะคุณ
ไป
นี่คุณจะทำอะไรอะคะ คุณนี่มันกระเป๋าฉันนะคะคุณ
นี่ไงกระเป๋าฉัน แกเป็นคนขโมยไปจริงๆด้วย
ไม่ใช่นะคะฉันไม่ได้ขโมยมานะคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ในกระเป๋าฉันได้ยังไงอะ
กระเป๋าของฉันมันคงมีขาเดินไปหาแกเองหรอมั้งทั้งนั้นน่ะ
ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ
ขอโทษนะครับไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับพอดีว่าเสียงดังมาถึงข้างนอกเลยครับ
ก็ผู้หญิงคนนี้สิคะมันขโมยกระเป๋าเงินฉันแล้วตอนนี้มันก็ไม่ยอมรับเนี่ย
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะคุณฉันไม่รู้เรื่องจริงๆอะ
หลักฐานมันก็คาตาขนาดเนี้ยที่จะปฏิเสธอะไรอีกอะฮะ เฮ้ย คุณคะเงินฉันหายไปหมดกระเป๋าเลยค่ะ
ขอโทษนะครับเงินของคุณที่หายไปไม่ทราบว่าเท่าไหร่หรอครับ
ทั้งหมดห้าพันค่ะซึ่งเราต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แหละที่เอาเงินฉันไปอ่ะ
ฉันไม่ได้เอาไปนะคะทำไมคุณไม่เชื่อฉันบ้างเลยอะ
คุณคะคุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นดีเลย ถ้ามันไม่ยอมรับอ่ะฉันรบกวนคุณแจ้งตำรวจให้ฉันหน่อยนะคะ
ผมว่าไม่ต้องถึงขั้นแจ้งตำรวจหรอกมั้งครับ เรื่องแค่นี้เองผมว่าเราตกลงกันได้นะครับ
ได้ถ้าผู้หญิงคนนี้มันยอมคืนเงินให้ฉันฉันก็จะไม่เอาเรื่องมันแต่ถ้ามันไม่ยอมคืนเรื่องเนี้ยฉันแจ้งตำรวจแน่ ว่าไง จะคืนหรือไม่คืน
ทำไมฉันต้องคืนเงินให้คุณด้วยล่ะคะในเมื่อฉันไม่ได้เอาเงินคุณไปสักหน่อยอะ
ไม่คืนใช่ไหม ได้ คุณคะโทรแจ้งตำรวจได้เลยค่ะ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ เอ่อพอดีว่ามีขโมยเข้าร้านผมนะครับ คุณตำรวจช่วยมาที่ร้านผมตอนนี้เลยได้ไหมครับ ได้ครับ ผมรออยู่ครับ
แกรอเลยเดี๋ยวตำรวจก็มาวันนี้แกได้เป็นเรื่องแน่ ที่จริงอะ ถ้าแกยอมคืนเงินให้ฉันเรื่องมันก็จบนะ ว่าไง แกจะคืนเงินให้ฉันหรือว่าแกจะรอตำรวจอยู่ตรงนี้ เร็วสิ ถ้าไม่คืนเงินให้ฉันอะวันนี้เรื่องไม่จบแน่เร็วๆขึ้นมา คุณคะนั่นไงฉันว่าเงินนี้แหละเป็นเงินของฉันที่มันขโมยไปอะค่ะ
ไม่ใช่นะคะเงินนี้ฉันเพิ่งกดมาเองอะค่ะวันนี้เป็นวันเกิดแม่ของฉัน ฉันตั้งใจจะมาซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้แม่ แต่ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อะ
คุณคะคุณได้ยินไหมคะชัดเลยค่ะวันนี้เป็นวันเกิดแม่ของมันมันก็คงอยากจะซื้อของขวัญให้แม่มันแต่มันไม่มีเงินไงมันก็เลยมาขโมยเงินของฉันอะค่ะฉันว่านะแกไม่ต้องแต่งเรื่องมาหลอกฉันเลยดีกว่าคืนเงินฉันมาซะดีๆไงวันนี้เป็นวันเกิดของแม่แกไม่ใช่หรอ แกไม่รีบไปหาแม่แกแล้วหรือไงฮะ
ก็ถ้าฉันคืนเงินให้คุณแล้วอะฉันจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อของขวัญให้แม่ฉันล่ะคะ
เรื่องของแก เอามา เร็วสิ
สวัสดีครับ ทางเราได้รับแจ้งมาว่ามีโจรมาขโมยของในร้านใช่ที่นี่ไหมครับ
ใช่ครับ ผู้หญิงคนนี้แหละครับ
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจนี่คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณตำรวจคะผู้หญิงคนนี้ต่างหากค่ะที่เป็นขโมย
มันจะไม่ใช่คุณได้ยังไงล่ะครับหลักฐานก็วงจรปิดเนี่ยผมก็มีนะครับ
จับมันจ้า
เฮ้ย ไปไหน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปล่อยฉันบอกให้ปล่อยฉันนะปล่อย
คุณครับ แล้วคุณก็คืนเงินให้คุณผู้หญิงท่านนี้ด้วยนะครับ
นั่นมันมันเงินของฉันนะคุณตำรวจ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวนะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
นำตัวไป
ไม่ไปฉันไม่ไปปล่อยฉันนะคุณตำรวจปล่อย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ ตอนแรกฉันคิดว่าจะไม่มีเงินซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่แล้วอะค่ะ แถมยังต้องมาถูกจับอีกอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแต่คราวหน้าคราวหลังเนี่ย คุณก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ สมัยนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบอะ
ได้ค่ะ ต่อไปฉันจะระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ
เอ่อเมื่อกี้ผมได้ยินว่าวันนี้เป็นวันเกิดแม่คุณเหรอครับ คุณเลือกเสื้อผ้าได้ตามสบายเลยนะ ถือว่า ผมให้ของขวัญวันเกิดแม่คุณแล้วกันแล้วก็แทนคำขอโทษที่ผมทำให้คุณต้องตกใจแล้วก็เสียเวลา
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ตอนนี้ฉันมีเงินซื้อเองแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาเถอะครับ ผมเต็มใจให้คุณอย่าปฏิเสธน้ำใจผมเลยนะ